สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะมา รีวิวจักรนะครับจักรเย็บผ้านะครับ ม้าบินพิกาซัสนะครับDWM 300นะครับ330ครับต่อไป นะครับ เป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นกึ่งโบราณกึ่งทันสมัยนะครับ ตัวนี้ทำมาในช่วงระยะสั้น ๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ จะทำมาช่วงระยะแบบ เปลี่ยนถ่ายระหว่าง รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าของมันนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับข้อดีของเขาคือ ระบบชุดปรับด้ายนะครับ เข้าไปอยู่ด้านในของหัวจักรนะครับ ตัวนี้ก็คือเขาอยากด้านหลังนะครับ มาด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็มุดเข้าไปข้างในนะครับ เป็นตัวปรับด้ายอยู่ด้านในนะครับ หนึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือหนึ่งเรื่องพัดลมนะครับ เรื่องลมเรื่อง จะเป่าให้อันนั้นก็ปัญหาน้อยนะครับ แล้วก็ การดูแลก็ง่ายนะครับ และเป็นระบบที่ซ่อมค่อนข้างจะง่ายนะครับ เป็นระบบโยกของตะขอที่อยู่ด้านนอกนะครับ เป็นตะขออยู่ด้านนอกนี้นะครับ ต้องขออภัยอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับ นะครับ การตั้งนะครับ การดูแลค่อนข้างจะง่ายนะครับ ฝา เลื่อนค่อนข้างจะใหญ่นะครับ นะครับ รุ่นนี้ข้อพิเศษ แตกต่างจากรุ่นโบราณทั่วไปนะครับ ที่เขาสร้างขึ้นมารุ่นนี้คือระบบกดปุ่ม ที่ห่างนะครับ ซึ่ง เป็นรุ่นก่อนจะต้องเป็นขันน็อตนะครับ ขันน็อตเพื่อที่จะปรับทีห่าง แต่ตัวนี้พันทันสมัยขึ้นมานะครับ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ ซึ่งหาประวัติค่อนข้างจะยากมากนะครับ ประวัติยากมากนะครับ เป็นกดปุ่มปรับทีห่างเหมือนจากโค้งรุ่นใหม่ๆ หรือจากรามรุ่นใหม่ๆ บ้านเราเลยนะครับ แล้วก็ชุดปรับด้ายนะครับ เก็บซ่อนเข้าไปอยู่ด้านในทำให้ด้านหน้าสะอาดสะอ้านไม่รกนะครับ เหมาะกับงานหน้าร้านนะครับ เหมาะกับงานหน้าร้านนะครับ งานหน้าร้านมากกว่านะครับ แต่ข้อเสียนะครับค่อนข้างจะมีพอสมควรนะครับ ก็คือเรื่อง อะไหล่ค่อนข้างจะหายากนะครับ เป็นบางตัว เพราะว่าช่วงระยะสั้นๆ เท่านั้นที่จำหน่ายออกมา ซึ่งประวัติหาแทบจะไม่มีนะครับรุ่นนี้นะครับ หายากมากนะครับ ทรงสีสันสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ ข้อดีของจากรุ่นนี้ก็คือมันดูเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ การใช้งานไม่ยากนะครับ การปรับแต่งนะครับ การ ปรับแต่งต่างๆก็ง่ายขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียเขาก็มีเรื่องปรับด้ายนะครับ ถ้าอยู่ด้านในนะครับ เราจะต้องมาเสียเวลาเรื่องการปรับด้ายเปิดฝาครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะทำให้ เขาเรียกว่าทำให้ อาจจะทำให้ยุ่งยากนะครับในการปรับได้นะเพราะว่า งานเป็นโรงงานจริงๆก็คือเราต้องคอยปรับได้ตลอดนะครับแต่ละผ้าแต่ละงานจะต้องปรับได้ตลอดนะครับแต่ข้อตัวนี้จะเข้าไปซ้อนใหม่เราต้องมาคอยเปิดฝาปรับนะครับจะเป็นเรื่องอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ความสวยงาม แล้วก็ความทันสมัยก็ในระดับหนึ่งนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับทำมาในระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับผมไม่เคยเจอประวัติที่แน่นอนนะครับ แต่รูปทรงค่อนข้างจะสวยนะครับพิกาซัสนะครับตัวนี้ รูปทรงค่อนข้างจะสวยมากนะครับการดีไซน์เป็นดูทันสมัยนะครับท่อเก็บมานะครับตัวนี้ด้านล่างทำเผื่อมาเป็นแบบเข็มคู่ลูกโซ่นะครับตัวนี้ทำเป็นแบบเข็มคู่ลูกโซ่มาเผื่อไปแล้วนะครับแต่ว่า แค่เผื่อนะครับไม่ได้ใช้แต่เราใช้แค่เส้นเดียวนะเป็นลาโรยนะครับ ฝีเข็มนะครับผมสังเกตในการตั้งค่อนข้างจะง่ายแล้วก็ปรับง่ายนะครับแล้วก็ฝีเข็มสวยนะครับ ฝีเข็มสวยดูกว้างนะครับดูกว้างมากนะครับ ดูไม่ห่อนะครับปรับง่ายมากนะครับ ระบบจานฟันนะครับใช้ค่อนข้างที่จะใช้หายากนิดนึงนะครับหายากนิดนึงนะครับ ก็หาไม่ยากสำหรับช่างนะครับระบบกดตีนผีก็ตัวใหญ่นะครับ ออกแบบดีไซน์ค่อนข้างจะดีนะครับผมว่าจะหาโรยมาใส่นะครับแต่ตัวนี้อะไร ชุดโรยนะครับ ไม่เจอนะครับผมพยายามค้นหาแล้วไม่เจอนะครับจะหาโรยมาใส่ก็ไม่เจอนะครับ ก็เป็นจากไอ้รุ่นที่สวยงามนะครับแต่ว่าอุปกรณ์จะหายากนิดหนึ่งนะครับด้านหลังก็โอเคครับสวยงามครับชุดโยกโรยยกตีนผีนะครับก็ดีนะครับคือเดี๋ยวถ้าเรายกตีนผีนี่ นะครับชิง ก็จะเปิด นะครับ เห็นไหมครับชิงก็จะเปิดดีไซน์ได้ดีมากเลยครับสวยงามนะครับมีฝาปิดนะครับเนี่ยอันนี้ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือ2ตัวนะครับ2เส้นนะครับถ้าอีกเส้นหนึ่งก็อยู่ตรงกลางนะครับแต่นี้ไม่มีนะครับเห็นไหมครับเส้นหนึ่งอยู่กลาง เป็นจักรที่ น่าเก็บและสะสมนะครับเพราะค่อนข้างจะหายากและประวัติน้อยมากนะครับ เดี๋ยวมาทดลองครับจากรุ่นนี้นะครับ จากรุ่นนี้ใช้ความเร็วค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเร็วมากนะครับเหมือนรุ่นใหม่ๆนะครับเป็นในช่วงระยะสั้นๆของจักรที่ทำขึ้นมานะครับตัวนี้ ตีนผีตรงนี้ต้องมีข้างหน้าด้วยนะครับพอดีมันหายไปเดี๋ยวผมต้องไปหาใส่นะครับแต่ก็น่าจะดัดแปลงได้นะครับตัวนี้ไม่น่าจะยากนะครับ นะครับ เห็นไหมครับฝีเข็มค่อนข้างสวยนะครับ สวยมากนะครับเหมาะกับงานหน้าร้านนะครับตัวนี้ เหมาะกับงานหน้าร้านนะครับ เห็นไหมครับสวยงามนะครับตัวนี้ นะครับ เป็นม้าบินอีกรุ่นหนึ่งนะครับ DW นะครับ DW M 30330นะครับ ปีกษัตริย์นะครับตัวนี้ ผมนำศึกหาประวัติแล้วไม่ได้นะไม่เจอนะครับตัวนี้ผลิตที่นะครับเดี๋ยวเจแปนนะครับแน่นอนใช่ไหมครับ ผลิตที่เจแปนนะครับเห็นไหมครับใช่ไหมครับ แหล่งผลิตเขานะครับ เป็นช่วงระยะสั้นๆนะครับที่เขาทำขึ้นมานะครับ สวยงามครับเป็นด้านล่างนี้ค่อนข้างจะกว้างจากเข็มนะครับจากเข็มมาถึงหัวนี่ค่อนข้างจะกว้างนะเห็นไหมครับจากตรงนี้มาถึงนี้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้สีเดิมๆนะครับไม่มีการแต่งสีนะครับเป็นสีที่ สีช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับระหว่าง สีดำมาสีเขียวนะครับเป็นที่ ก็อายุเยอะแล้วนะครับ เห็นไหมครับสวยงามตรงนี้ นะครับ อ่ะ ขอบคุณครับในการรับชมนะครับผิดพลาดประการใดที่ก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆแปลกๆก็จะมานำเสนออีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ